สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์620อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดของทองนะครับผมนี่ครับ40กล่องนะครับผมก็เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ สองชิ้นก็คือ40เศษหรือว่าเราจะ แบบดวงดีได้5ชิ้นหรือ2ชิ้น3ชิ้นอะไรก็ว่าไปนะมาทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คอันดับกันตอนนี้เราอยู่อันดับที่3นะครับผมก็ตื่นมายังไม่ได้ดันอะไรเลยนะครับผมก็ตื่นมาเล่นปกติเลยนะ มา เราก็จะมา สุ่ม ของทองกันเลยนะครับมา40กล่องเราจะได้เกลือหรือเราจะได้ ของดี ผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าดวงผมเนี่ยเกลือมากๆครับผมคือผมเนี่ยสุ่มไอ้แพ็คตั๋วดำอ่ะทุกคน69บาท79บาทไอ้ตรงนั้นแหละแพ็คนั้นแหละครับก็ผมได้เพชร5วันติด6วันติดแล้วนะครับทุกคน คือ ผมท้อมาก ตั๋วดำนี่คือทุกคนรู้ปะ ผมอ่ะจะเอาแฟต part 2เว้ยแต่ว่าถ้ามันออกแต่เพชรแบบนี้ ผมคงไม่เอาแล้วแหละ น่าจะไปเอาเด็กดีกว่านะครับ แฟนไม่เอาแล้วแหละ part 2อ่ะมา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราสุ่มไปเลย40กล่องอุ้ย55เศษทำไมมันน้อยจังเลย <laughs> อีก5เศษ เราจะเอามาจากไหนนะที่นี่ นะครับก็มี ยันบนรถมาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็ตีไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็โห สนามะวิดพื้นโอเคตอนนี้ผมอยู่อันดับที่2นะครับผมโอ้โหซีนอนไป อันดับที่1แล้วนะครับผมก็ ไปเร็วเกิน แล้วก็มา เรามาเปิดของทองครับ2ชิ้นนะครับผมแต่ว่าเราเปิด3ชิ้นไม่ได้หรอทุกคนมันขาดอีกแค่5เศษนะ มาเราเปิดชิ้นแรกไปเลย นักดาบรองเท้านักดาบ ป้องกัน โจม ที่ เข่าสุดเลยว่ะทุกคน ขอก่อนโอเควะสุ่มไปอีกชิ้นหนึ่งเฮ้ย เสื้อสายฟ้า สายฟ้านี่มันตรงกับความเร็วเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องได้โจมตีความ โอ้ my god อยากได้ โอ้ยทุกคนโอ้โหไม่พอว่ะ ไอเศษ5อันตรงนี้นี่ไม่น่าดูไม่น่านี้เลยไม่น่าดูวิดีโอไปก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยดูวิดีโอเอาเศษของทองแล้วกัน5ชิ้นนะทุกคนมาเราไปใส่ให้HP ใช่ปะเสื้อเป็น HP เสื้อเป็น HP แล้วงั้นเราใส่ให้หมาเฝ้าบ้านเหรอตาคิติคอนเอ้ย แต่เราใส่ไปก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวค่อยไป นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนค่อยไปอะไรนะครับผมแต่ไปก่อนนะ เฮ้ยฮะ มันเกลืออย่างนี้โอ้โห
趣味でヒーローをやって。
เหลืออีก1 ชิ้นอะ เราไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะอีก1ชิ้นนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ก็ G4 ผมก็ใกล้จะขึ้น3ดาวแล้วนะครับ น่าจะอีกนิดนึงนะครับ10 20 30 40 50โอ้โหใช้เยอะอยู่นะก็น่าจะ3ดาววันอื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มอะไรกันดี ตั๋วม่วง11ใบ เดี๋ยวแลบวิจัยอันนี้กัน ก็ กดข้ามไปเลย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ด่านตันแล้วนะครับผม ตันหมดแล้วนะ ระดับที่3 ระดับที่3เอ้ย นี่เดี๋ยวค่อยแลกแล้วกัน โอเคมา เยโรปีศาจเดี๋ยวขอเช็คก่อนทุกคนโอเคยังอยู่ระดับที่2อยู่ เฮ้ยหมดแรงแล้วทุกคนโอ้โหมันแบบมันเกลือจนเกินไปนะของทอง40กล่อง ได้มา55เศษไม่พอ เลยแค่5เศษเนี่ยให้ไม่ได้โอ้เกมโอ้เกมโอ้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะ โอ้โหของนี่ดองไว้ให้ G4 อย่างเดียวเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปอันนี้กัน เราไม่น่ามีอะไรให้ทำแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมมาถ่ายแบบถ่ายเช้ามากๆเลยนะทุกคน ตั๋วม่วง11ใบก็ไม่รู้จะสุ่มไปทำไมนะ อุ้ยแต่ไหนๆก็ไหนๆละตั๋วม่วง11ใบ เรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน เราจะได้ ลูเอ้ยไม่เอาลูกแก้ว ขอรูปขอตัวละครเลยขอรูปร่างเลย ขอตัวละครขอโกเกสึได้ไหมล่ะขอโกเกสึ SSR ได้ไหม10ใบไปเลยทุกคน เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
俺の街に落ちてんじゃ。
โอ้โหสุ่มไปเลยนะครับ10ใบจังหวะนี้ตัวม่วง10ใบ กดข้ามไป อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกลือเรียบร้อย
もう俺たち C 級の出る幕はない。
กดไปเลยโอเค เหลืออีกแค่14ใบป่ะทุกคนอีก14ใบเราก็ จะได้การันตีแล้วนะแล้วก็มีตรงนี้อีกนะทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวอีก2วันนะครับทุกคนโอเคเสียงไก่ขอโทษด้วยนะครับทุกคนก็นี่ครับวันที่7นะ วันที่7ของสัปดาห์ที่2นะก็คือวันที่14นั่นเองนะครับอีก2วันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่12นะ วันที่14จะได้ ตั๋วม่วงอีก10ใบนะครับผมแล้วก็อีก10ใบนี้ อีก4ใบนี้เราหาจากตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับแล้วก็ซื้อมาเลยนะ เจอเราก็ซื้อมานะ นะครับ ก็พอแน่นอนนะครับไม่ต้องรีบซื้อนะทุกคนเก็บไว้ อะไรก่อนนะใครที่ยังไม่ซื้อตั๋วดำซื้อตั๋วอาวุธอะไรก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับตั๋วอาวุธก็ไม่ต้องรีบซื้อก่อนหรอกนะครับผมเพราะว่ามันหมดเดือนนึงมันหมดนะครับ มันมานานอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยว เราไปสุ่มตั๋วม่วง2ใบ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าคน
暴れられるのも面倒だし。
เราโลภไง อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง โอเคไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปลว่าอะไรแปลว่าไม่รู้นะครับทุกคน เราหุย อีก5เศษอุ้ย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  ของทอง3ชิ้นมาชิ้นสุดท้ายเราได้ รองเท้าอัศวิน ทำไมผมมีความรู้สึกว่าข้างบนมันจะเป็นป้องกันวะทุกคนป้องกัน มันก็ป้องกันโจมตีอะผมไม่อยากได้เลยอะผมไม่อยากได้ป้องกันแม้แต่นิดเดียวอะคือตอนนี้นะครับผมขาดความเร็วมาก ผมต้องการโจมตีความเร็วโอ้โห HP ความไว HP ความเร็วอุ้ยถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ทุกคน ถือว่าดีนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかった。
ถือว่าดีอยู่นะครับทุกคนก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
ก็ดี อยู่นะ ใส่อันนี้ไปก่อนดีกว่า
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ความเร็วใช่ไหมความเร็วโอเค
見逃してやってもよかったんだが。
HP ความเร็ว เดี๋ยวเราย่อยของทิ้งแล้วกัน นี่อะไรไม่จำเป็นก็ย่อยไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคประมาณนี้ โอเคครับพลังก็บอกมาแค่นี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ของดีเลยอ่ะทุกคนโจมตีหรือว่าจะเป็นโจมตีความไวอะไรไม่ออกเลยนะทุกคนมีป้องกันออกมา1อันด้วย โอ้โห
趣味でヒーロー。
สภาพ แล้วโอ้โหอันนี้มันดวงหรืออะไรครับเนี่ย
これは我の戦闘 AI の性能テストで。
อยากจะท้อแท้จริงๆเลยทุกคนของทอง3ชิ้นได้แต่เกลือได้แต่กงเกลืออะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหวจะเคลียร์เลยโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเรา นั่นแหละนะ เดี๋ยวเราค่อยแบบ จะได้ของทองอะไรมาอีกเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันใหม่นะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน แล้วก็ ตอนนี้เป็นวัน ที่12โอเคนี่นะครับไอ XP คูณ2ตรงนี้มันมานะครับเป็น XP โลกเลเวลโลกนะครับผม นี่ครับมันก็ประมาณนี้เลยนะวันนี้จะได้2เท่านะครับผมมันจะหัก2เท่าเพื่อได้รับ XP 2เท่าตัดไป ก็อ่านประมาณนี้เลยนะครับ XP โลกนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปฟาร์มนี้กันดีกว่า เราจะฟาร์มให้ G4 ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้ G4 ดูนะ ว่าเราจะไหวหรือเปล่า มา เราจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวนี่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่า นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปออฟ เราไปขั้น3นะครับทุกคนไป ผ่านให้หมดเลยนะ กดข้ามไปเลย แล้วเราก็เอาไปอัพ G4 แล้วก็มาผ่ายขึ้นเป็นชั้น4นะทุกคน มันยังไม่ได้หรอกนะทุกคนมันน่าจะใช้เวลาอีกยาวนานเลยนะ น่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับทุกคน มาก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับก็ บ๊ายบาย